สวัสดีค่ะฟ้านะคะที่ปรึกษาการขายรถมิตซูรุ่งเจริญสาขาสุขุมวิทนะคะลูกค้าวันนี้นะคะฟ้าอยู่กับตัว ไททันสี่ประตูยกสูงนะคะลูกค้าเป็นคันสีส้มเนาะคันนี้เป็นคันสีส้มที่แบบมีการแต่งอีกแนวหนึ่งเลยนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราแต่งอะไรนะคะแต่โปรนี้ก็ก่อนจะไปดูเนาะมาแจ้งโปรก่อนนะคะโปรนี้นะคะฟ้าให้ใช้เงินแค่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะใช้แค่นี้เลยเนาะก็ออกรถคันนี้กลับไปได้เลยนะคะอ่ะฟ้าจะพาไปดูนะคะว่าคันสีส้มคันนี้เนี่ยมันแต่งแตกต่างจากคันที่ผ่านๆมายังไงนะคะเดี๋ยวฟ้าพาไปดูนะคะเชิญเลยค่ะอ่ะตรงด้านหน้าก่อนเลยเนาะด้านหน้าตรงฝากระโปรงนะคะลูกค้าคันนี้เราใส่สกู๊ปหน้าให้ด้วยนะคะลูกค้าสกู๊ปหน้าคันอ่า สลับเลยนะสีส้มกับ ดำนะคะดำด้านนะคะดูแล้วแบบว่าลงตัวกันแล้วก็เท่มากเลยนะคะมาพร้อมกับ โลโก้ไททันนะคะสปอร์ตสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะลูกค้าดูแล้วเท่มากเลยเนาะแล้วก็กระจังหน้าตัวนี้นะคะสีดำเงานะคะและคันนี้นะคะเราแถมเป็นครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะครอบไฟหน้าแล้วก็ครอบไฟเลี้ยวให้นะคะสีดำเงาเนาะแล้วก็ด้านล่างนะคะที่เราแถมให้นะคะก็จะเป็นตัวกันชนหน้านะคะหูแดงเท่ๆแบบนี้กันไปเนาะดูบึกบึนอลังการแบบนี้กันเลยเนาะอ่ะไม่เพียงเท่านี้นะคะลูกค้าที่เราแถมให้นะคะด้านข้างนี่เลยล้อแม็กลายนี้เราไม่ค่อยได้เห็นกันเนาะใช่ไหม มาดูกันใกล้ๆได้นะคะล้อแม็กลายนี้นะคะก็ใส่แล้วดูดีมากทีเดียวนะคะลูกค้าเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะซีรีส์ยางอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะลูกค้ายางของเราเป็นยางมอนสเตอร์นะคะ แล้วก็ถัดขึ้นมานะคะที่เราแถมให้นะคะก็จะเป็นคิ้วล้อนะคะแบบหมุดสีดำเงาแบบนี้เท่ๆกันไปแบบนี้เลยเนาะแล้วก็ที่แถมให้ก็จะเป็นตัวคิ้วกันสาดราวหลังคานะคะบอกเลยว่าใส่ทุกอย่างแล้วแบบดูเท่มากเลยเนาะแล้วก็กระจกมองข้างสีดำเงาเนาะ พร้อมกับนี่เลยเบ้ารองมือด้วยนะคะสีดำเงานะคะที่จับประตูสีดำเงานะคะแล้วก็สติกเกอร์ลายนี้เลยเนาะก็อย่างที่บอกนะคะใส่กันไปแบบนี้แล้วคือแบบดูดีมากนะคะแล้วก็สติกเกอร์ลายนี้ก็ไม่ค่อยเหมือนสติกเกอร์ที่ผ่านมานะก็ดูดี ดูดีเหมือนกันนะคะแล้วก็ที่แถมให้นะคะด้านหลังนะลูกค้า ตัวนี้เป็นสปอยเลอร์ทรงสูงนะคะลูกค้าถ้าชอบแบบนี้ก็สั่งกับฟ้าได้เลยเนาะ ก็เท่ๆแบบนี้กันไปนะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะลูกค้าที่เราแถมให้เป็นครอบไฟท้ายนะคะสีดำเงาแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ ที่เปิดประตูที่เปิดฝาท้ายนะคะสีดำเงามาพร้อมกับกันชนท้ายสีดำเงานะคะแล้วก็คันนี้ก็มีกล้องถอยหลังให้แล้วนะคะบอกเลยว่าเพิ่มความปลอดภัยขณะเราถอยหลังให้นะคะโอเค เป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อกี้ที่ฟ้าพาไปชมบอกเลยว่าสวยมากๆแล้วก็เท่มากๆเลยใช่ไหมคะอย่างที่บอกนะคะคันนี้นะคะฟ้าให้ใช้งบเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะได้ทุกชิ้นที่พาไปดูกันเลยเนาะแล้วก็ ถ้าสนใจโปรนี้นะคะแต่งแบบนี้หรือว่าแต่งแนวไหนก็แล้วแต่นะคะลูกค้าสามารถทักมาหาฟ้าได้เลยนะคะติดต่อฟ้าโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หก หนึ่ง เก้า แปด สอง แปด เก้า นะคะหรือถ้าไม่สะดวกนะคะเดี๋ยวฟ้าจะทิ้งช่องทางการติดต่ออื่นๆไว้ให้นะคะลูกค้าแค่คลิกลิงก์เท่านั้นนะคะสอบถามฟ้าได้โดยตรงเลยนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะฟ้าจะมี รถสวยๆคลิปสวยๆมาให้ดูกันเรื่อยๆนะคะโอเคค่ะวันนี้ฟ้าก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ